ยายตึงเห็นตัวนึงอยู่นี่พี่น้อง นี่ได้เลยจ้ะพี่น้อง นี่นี่ ได้ละ จ้ะ เพราะว่า จ้ะ หาปูจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเพื่อนยายตึง นั่นแหละจ้ะ พี่น้อง มันนี่ยายตึงว่าอย่างไร เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ นี่แหละ แนวหา แรงนี่จ้ะพี่น้องพ่อเบิ่งปู นี่แหละวิถีเชี่ยวชาวบ้านของเฮาเนาะ วิถีชาวบ้านจ้ะ สงสัยลงน้ำจ้ะ หาปูจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเพื่อนยายตึง นั่นแหละจ้ะ มันก็ขามมาได้คันแท้ คันแท้ขามมาได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายตึงสิพาไปเบิ่ง เฮาเฮามาหากินแบบนี้ แต่จังไรอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง จะพาเบิ่งปู นี่แหละวิถีเชี่ยวชาวบ้านของเฮาเนาะ วิถีชาวบ้านจ้ะ สงสัยลงน้ำ มันก็ขามมาได้คันแท้ คันแท้ขามมาได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายตึงสิพาไปเบิ่งจ้ะ หาปูจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเพื่อนยายตึง นั่นแหละจ้ะ นั่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เลิกไปแล้วจ้ะ ห้องน้ำเลิกไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่เห็นไหม อืม พ่อบ้านก็ เฮาเฮามาหากินแบบนี้ แต่จังไรอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง จะพาเบิ่งปู นี่แหละวิถีเชี่ยวชาวบ้านของเฮาเนาะ วิถีชาวบ้านจ้ะ สงสัยลงน้ำพาเบิ่งปู นี่แหละวิถีเชี่ยวชาวบ้านของเฮาเนาะ วิถีชาวบ้านจ้ะ สงสัยลงน้ำ ทำมาหากินทุก ที่ทุกทางจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง แม่ตึง เห็นปลา เลิกไปแล้วจ้ะ ห้องน้ำเลิกไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่เห็นไหม อืม พ่อบ้านก็ทำมาหากินทุก ที่ทุกทางจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง แม่ตึง เห็นปลา แต่ห้อยล้างล้าง เนี่ยค่ะจ้ะ ยายตึงเห็นตัวนึงอยู่นี่พี่น้องนี่ได้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ ได้ละ จ้ะ เพราะว่า โอ้ย ยายตึงเห็นเลย มาจ้ะมา เดี๋ยวยายตึงเสียหาเพิ่งพี่น้อง มันนี่ยายตึงมาเลย เห็นบ่จ้าเห็นบ่ นี่แหละ แนวหา แม่งนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ นั่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เกี่ยวมันก็ บ่มีจ้ะบ่มีอยู่นี่ โอ้เหือเข้าตาแล้วพี่น้อง เหือเข้าตาจ้ะ ถ้าสิว่าเฮาอัน ถ้าเรื่องกับว่าแม่นก็จ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ต้องทำมาหากินจ้ะ ทำมาหากินทุก ที่ทุกทางจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง แม่ตึง เห็นปลา ขอบคุณหลายๆจ้า นั่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ปูจ้ะปู ปูเนาะพี่น้อง ปูวิถีชาวบ้านเฮา หากินยามมื้อคืนจ้ะพี่น้อง โอ้ย ยายตึงเห็นเลย มาจ้ะมา เดี๋ยวยายตึงเสียหาเพิ่งยายตึงเห็นตัวนึงอยู่นี่พี่น้องนี่ได้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ ได้ละ จ้ะ เพราะว่า พี่น้อง มันนี่ยายตึงมาเลย เห็นบ่จ้าเห็นบ่ นี่แหละ แนวหา แม่งนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง มันนี่ยายตึงมาเลย เห็นบ่จ้าเห็นบ่ นี่แหละ แนวหา แม่งนี่จ้ะพี่น้องทำมาหากินทุก ที่ทุกทางจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง แม่ตึง เห็นปลา โอ้ย ยายตึงเห็นเลย มาจ้ะมา เดี๋ยวยายตึงเสียหาเพิ่งแต่ห้อยล้างล้าง เนี่ยค่ะจ้ะ นี่จ้ะ หาปูจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเพื่อนยายตึง นั่นแหละจ้ะ พี่น้อง มันนี่ยายตึง เห็นบ่จ้าเห็นบ่ นี่แหละ แนวหา แรกนี่เด้อจ้ะพี่น้องพี่น้อง มันนี่ยายตึง เห็นบ่จ้าเห็นบ่ นี่แหละ แนวหา แรกนี่เด้อจ้ะพี่น้องหาหมองไม้จ้า หาหมองไม้เนาะ ยายตึงเอา แต่ห้อยหลายหลาย เนี่ยค่ะจ้ะ ชีวิตเราก็ต้องหากิน นี่จ้ะ ใช่ล่ะเมื่อกี้ยายตึงเห็น แต่ใจแล้ว มันมีให้แล้วจ้ะอยู่นี่ โอ้ย ไปไป หาปูจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเพื่อนยายตึง นั่นแหละจ้ะ มันก็ขามมาได้ขั้นแท้ ขั้นแท้ขามมาได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายตึงสิพาไปเบิ่ง ถ้าสิว่าเฮาอัน ถ้าเล่นกับว่าแม่นก็จ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ต้องทำมาหากินจ้ะ งาน งานจะต้มแม่จักหน่อยถามหน่อยนึงเนาะ ถามแม่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ถาถาจักหน่อย ปูปูปู ปูเอ้ยปู เห็นบ่เห็นบ่ ถ้าสิว่าเฮาอัน ถ้าเล่นกับว่าแม่นก็จ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ต้องทำมาหากินจ้ะ จ้ะ หาปูจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเพื่อนยายตึง นั่นแหละจ้ะ ชีวิตเฮาก็ต้องหากิน นี่จ้ะเกี่ยวมันก็ บ่มีจ้ะบ่มีอยู่นี่ โอ้เหือเข้าตาแล้วพี่น้อง เหือเข้าตาจ้ะ ถ้าสิว่าเฮาอัน ถ้าเล่นกับว่าแม่นก็จ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ต้องทำมาหากินจ้ะ โอ้ย ยายตึงเห็นแล้ว มาจ้ะมา เดี๋ยวยายตึงสิหาเบิ่ง มันก็ขามมาได้ขั้นแท้ ขั้นแท้ขามมาได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายตึงสิพาไปเบิ่ง ถ้าสิว่าเฮาอัน ถ้าเล่นกับว่าแม่นก็จ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ต้องทำมาหากินจ้ะ ใช่ล่ะเมื่อกี้ยายตึงเห็น แต่ใจแล้ว มันมีให้แล้วจ้ะอยู่นี่ โอ้ย ไปไป นั่นจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เฮาเฮามาหากินแบบนี้ แต่จังไรอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง จะเกี่ยวกัน บ่มีจ้ะบ่มีอยู่นี่ โอ้เหือเข้าตาแล้วพี่น้อง เหือเข้าตาจ้ะ เกี่ยวกัน บ่มีจ้ะบ่มีอยู่นี่ โอ้เหือเข้าตาแล้วพี่น้อง เหือเข้าตาจ้ะ ใช่ล่ะเมื่อกี้ยายเตเห็น แต่ใส่แล้ว บ่มีให้แล้วบ่จ้ะอยู่นี่ โอ้ย ไปไป หาสิว่าเฮาอัน ถ้ารุ่นกับว่าแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ต้องทำมาหากินจ้ะ พี่น้อง มันนี่ยายตึงมาเลย เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ นี่แหละ แนวหา แรกนี่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า โอ้ย ยายตึงเห็นแล้ว มาจ้ะมา เดี๋ยวยายตึงสิหาเบิ่งปรูปรู